คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่มีคำหยาบคายพฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติดนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ตื่นเช้าหน่อยวันนี้ ผมจะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ ที่ควนตาชัยครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ได้นัดทีมงานไว้ มีผม แล้วก็มีลูกพี่อีกหนึ่งคนครับ
อ๋อ
อยู่ด้านหลัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่เมื่อคืน
หนักไปหน่อยครับ
ดื่มน้ำเก๊กฮวยหนักไปหน่อย ก็เลยมีอาการแห้งกัน แล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่าครับ
ไป
ของเที่ยวทินกินของร้อยกับเรา ดามควานไม่เงามีของดีมากมาย มาเที่ยวทินกินของร้อยที่ปักใต้ พาไปกินไปเที่ยวให้บายใจ น้องสาวเออร้อยจริงเชื่อพี่ชายทำไมถูกใจไม่ร้อยให้ตบปาก กล้วยเล็บมือนางละตักอบหมากมีแล้วเที่ยวหาดทรายรีกราบกลุ่มล่วงชุมพร มาแวะตู้ร้านแล้วเสือไข่เค็มก้อนห้อยนางรมละน่วยใหญ่รับรอง พาไปเที่ยวเลยชมเมืองระนองกะปิหน้าลองกุ้งแงงของเตาดี ปัดเท้าอยู่ละโลบะเท้าซอชื่อแปลกจริงนอของกินเมืองภูเก็ต มาที่พังงาลูกตอร้อยทุกเม็ด ผลไม้มากจริงพี่ไม่เท็จ ห้อยจากตีนกระบี่ร้อยแค่เซ็ต รับรองว่าเด็ดกินให้เม็ดเลยน่านอ หมูย่างเมืองตรังแล้วกินเล่ตาร้อย ชิมเล่เนื้อกล้อยนุ่มเค้กหมักรสหลากสี แวะเมืองนาครไหว้พระธาตุก่อนคนดี น้ำจุบปรุงปลาแกงส้มเราก็มี อยู่คู่ก็ใต้มานานเรมปี ของร้อยของดีมีมากมายให้ชื่นชม ของเที่ยวทินกินของร้อยกับเราดามกว้านไม่เงามีของดีมากมาย มาเที่ยวทินกินของร้อยที่ปักใต้ พาไปกิน
นี่ผมมีขึ้นไปข้างบนครับ
อ๋อ
ซึ่งมันมันไปได้ทางเดียวครับนี่
ร่วมไปก้าวต่างนั้นนู้นกับแต่ว่ารถก็ก็ก็ได้ล้วนนะตรงตรงตรงออกมา
โอ้ แล้วมันขึ้นทางนี้ได้ไหมอ่ะ
ต่างนี้ขึ้นได้เนี่ยต้องลงรับไปนู้นขึ้นได้ต่างนี้ต่างนี้สำนักการต่างนี้แต่ว่าก็จะวิ่งเข้าทางไหนด้วยปั๊มนู้น
อ๋อ อ๋อแต่ก็ปิดไปนั่นเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ปิดตรงนู้นแต่นี่ก็ปิดตรงนี้ ก็ก็ปิดตรงนี้
อืม แต่ที่นี้ถ้าเราเดินขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
ได้แต่ว่าป่าถ้าไปตามไปถึงไปจอดนู่นก็ก็จะจอดนู่นต้องมาแก่แก่ต่างป้ายพอดีเลยนี่ก้าวต่างนี้ก็ได้
โอ้
เดี๋ยวถ้าไปนี่แบบ
ไม่ประตูมันขึ้นไม่ได้เนี่ยผม
อ๋อไปไปก้าวต่างนู่นนู่นต่างมันจะเบ้อนู่นไปก้าวแบบบุญมันจะไปถึงประกอบต่างก้าวคว้าแต่ว่ามุมมุมป้าเนี่ยก้าวก้าวเลย
อ๋อ
นี่เลยมาจากไหน
ครับ ผมมานี่ผมอยู่ลำทับนี่ครับ
อ๋อนะ
อยู่นาราชนี่
อ๋อ
ตึงกาว่ามาเที่ยวครับตึงกา
เออเรื่องคุณคุณคุณได้ยินถึงว่าโอ้
ครับตึงกามาผมมันตอนเรียนก้าวไปเรียนเลยแต่มันขึ้นไม่รอดตึงต้อยนั่งกลับออกมา
ไม่ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้กันดานนะเนี่ยดูไปดูไปก้าวไปมุมนู้นไปก้าว
อืม อืม
ปปนมันปครบดิมป้าเลยกว่าก้าวเลย
ครับ แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปก็ไม่ใหญ่ปื้อใช่ไหม
ไม่ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
พอเราจุด
จะก็มาอันอันอันน่ะปะตีก็ดักอยู่ตรงนั้นแต่ไปถึงจนเราตรงนี้ตีตีเหลนเข้า
อ๋ออ๋อจอดตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
มันมันมันต่างนู้นมันเบ้อเลยเนี่ยป่าปั๊มนู้นก็ได้ไว้แต่ว่าคัดใจใจ
อืมโอเคครับ ได้
ไม่จะมันเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่ว่าการมันมันไม่เป็นขวดไรนู้นต่างนู้น
ครับ อ่าตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ก็เรามาถึงก็เวลาหกโมง สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่าครับแต่ต้อง เดินเท้าขึ้นไปนะครับเพราะพารถตู้มาวันนี้ ไปครับ ได้ ที่นี่ผมก็ไม่เคยมาครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดกระบี่ครับอยู่ในอำเภอลำทับครับ เขาเรียกอ่าบ้านหนองจูด ครับ บรรยากาศดีมากครับ หมอกเต็มเลยวันนี้ แต่ไม่รู้ได้ดูพระอาทิตย์กันไหม ผมก็ไม่เคยมา เดินขึ้นมาจากที่จอดรถประมาณ ห้าสิบเมตรได้ครับ ขึ้นมาด้านบน
ของเที่ยวที่กินของร้อยกับเรา
โอ้ ดูหมอกมากเลยครับรอบๆหมอกเยอะมาก
มาเที่ยวที่กินของร้อยที่ปักใต้ พาไปกินไปเที่ยวให้บายใจ น้องเศร้าเออร้อยจริงเชื่อพี่ชายทำไมถูกใจไม่ร้อยให้ตบตา ช่วยยกมือนาง
โอ้
อบปากนี่
เป็นทะเลหมอกเลยครับ
ใช่ กราบกลุ่มล่วงชุมพร มาแวะตู้ร้านแล้วเธอให้เค็ม
ยังไม่ถึงยอดเลย
ห้อยนางรมละหน่วยใหญ่รับรอง
เหนื่อยซะแล้ว
พาไปเที่ยวและชมเมืองระนองกะปิหน้าลองตึงแรงของเขาดี ปัดเท้าลุยละโลบ้าเผาซอถือแปลกสิ่งนอกของกินเมืองที่
ใส่เสื้อผิดแล้วใส่เสื้อตัวนี้มา
มัน
หนาวมาก
ของร้อยทุกเม็ด ผลไม้มักกินที่ไม่เค็ม ห้อยจับดินกระบี่ร้อยแก่เซ็ต รับรองว่าเด็ดกินให้หมดเลยนะนอ ผู้ย่างเมืองสังแล้ว
อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ
นุ่มเค้ก
ของควนตาชัยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆควนตาชัยกันดีกว่าครับ
น้ำจุกกุ้งปลาแกงส้มเราก็มี อยู่คู่ก็ตายมานานเรมปี ของร้อยของดีมีมากมายให้ชื่นชม ของเที่ยวที่กินของร้อยกับเรา ดากว่านไม่เงามีของดีมากมาย มาเที่ยวกินกินของร้อยที่ปักใต้ พาไปกินไปเที่ยวให้บายใจ น้องเศร้าเออร้อยจริงเชื่อพี่ชายทำไมถูกใจไม่ร้อยให้ตบตา เลโนราแล้วเมืองพัทลุง แล้วกินยานุ่มข้าวสั่งยศข้องขึ้นชื่อ ถึงสาตุและชาติจักลืมได้ปลือ บูงามูดาขนุ่มที่เขาลือ ไก่ทอดหาดใจและต้องกินกับมือ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Facebook YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
กินร้อยจัง